สามัญและมเหสีชื่อสังข์ทอง ซึ่งมีพระธิดาทั้งหมด7พระองค์
อยู่ต่ออีก7 วันก็คุ้ม
อ่ะน้องจ๋าอืม คุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
ตากล้องอยู่ไหนคะตากล้อง ตากล้องอยู่ไหนคะ
น้องจ๋าเรามีลูกสาวทั้งเจ็ดคน พี่กลุ้มใจจริงๆเลยที่ลูกเราหาผัวยังไม่ได้ พี่กลัวว่าลูกเราจะขึ้นคานจริงๆเลย พี่คิดว่า ถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องหาคู่ครองให้กับลูกของเราน้องน้องเห็นด้วยหรือเปล่า แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเราจะทำยังไงดี
ละลาย
น้องลองคิดดูสิ
กอดนานไปแล้วค่ะเด็กพี่
อ๋อพี่คิดออกแล้ว เราจะต้องประกาศเพื่อให้เจ้าชายจากเมืองต่างๆเนี่ยมาให้เลือกให้ลูกเราเลือกคู่ครองด้วยการเสี่ยงมาลัยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเรียกลูกสาวของเราสวยที่สุดทั้งเจ็ดคนมาเลยดีกว่าอ่ะน้อง
คุณเท้า คุณเท้า
เพคะ เรียกอยู่ได้นะคะ เรียกตลอด
คุณเท้าไปตามลูกของเราทั้งเจ็ดมาสิ
ได้ค่ะ พระธิดาเพคะ พระธิดา เสด็จแม่เรียกเขาค่ะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เสด็จแม่เรียกเข้าเฝ้าค่ะ
เอาแต่พองามลูก
อย่าให้กว่าเลยครับไอ้ประธาน
กราบ กราบเสด็จแม่เพคะ ลูกมาแล้วเพคะ
แล้วคนสุดท้องล่ะสองแล้ว ลูกที่เหลือของเราไปไหน แล้วลูกที่เหลือของเราไปไหนทำไมเหลือแค่สองคนล่ะ
อ๋อที่เหลือเหรอคะ คนแรกนะคะคนที่สามนะคะ วันเพ็ญนะคะ ไปเซ็นทรัลค่ะ ไปเดินช้อปปิ้งค่ะ
ว่า
แล้วก็คนที่สี่นะคะ ไป เดินเซเว่นค่ะ หิวกาแฟค่ะดึกแล้ว แล้วก็คนที่ห้านะคะ ไปเดินตลาดนัดค่ะ คนที่หกก็ไปตลาดนัดเหมือนกันค่ะ
แต่ละกับมองงามเหมือนไม่ต้องที่อะ
เดี๋ยวไปตามคนที่ คนที่เจ็ด
แล้ว แล้วรจนาลูกสาวเราล่ะ
เดี๋ยวไปตามให้เพคะ
ดาวชามันกอดได้เลยว่า
พระธิดาเพคะพระธิดา
ไม่เกรงใจกันเลย
เสด็จแม่เรียกพบค่ะ
รจนาสาวผู้เลอโฉม
ได้เดี๋ยวขอเวลา2 นาทีเดี๋ยวตามไปบอกแม่ด้วยนะ ไปไหนเอาไปไหนเราเอาไปออกไปก่อน
พระมเหสีเพคะ พระธิดาบอกว่าขอเวลา2 นาทีค่ะ
เจ้าไปตามมาเดี๋ยวนี้เลย บอกว่าเรามีธุระด่วนมาก
ส่งไล่ไปเลยโดนมาส่งไล่ไปเลย
พระธิดาเพคะเร็วๆค่ะเขาจะหาผัวให้พระธิดาค่ะ
ว้า
แหมนางขุนค้างนะเดี๋ยวนี้ปากนะช่าง เก่งกล้าจริงๆนะเดี๋ยวไปก็ได้
รจนาสาวผู้เลอโฉมซึ่งมีรูปร่างที่สวยงามหน้าอก 36 สะเอว 24 สะโพก 35 ซึ่งเป็นรูปร่างที่ชายทุกคนอยากหมายปอง
ฮอนด้าหัวดำเป็นผู้ส่งเข้าประกวด
เดี๋ยวก่อนนะคะรจนาไม่อยากเข้าเฝ้าก่อนรจนาไม่อยากเจอเด็ดแม่เด็ดพ่อเพราะรู้ว่าจะพูดเรื่องอะไร
เลือกท่าติด
เดี๋ยวนะคะ ชื่อรจนานะคะเป็นลูกสาวคนสุดท้องของเด็ดพ่อเด็ดแม่ค่ะรจนาชอบแต่งตัวสวยๆทุกๆวันรจนาก็จะมีดอกไม้ประจำศีรษะไม่เหมือนกันวันนี้รจนา ทัดดอกไม้สีแดงนะรู้สึกว่าเมื่อคืนเนี่ยฝันดีมากเลยนะคะฝันดีมาก
รจนามีเบอร์โทรไหมมีคนที่โทรเข้ามา
อยากฟังไหมคะว่ารจนาฝันว่าอะไร อยากฟังไหมคะ
อยากฟัง
ค่ะ รจนาจะเล่าเรื่องความฝันให้ฟังนะคะตั้งแต่เป็นสาวยัง
อ่า
หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันตีนาตกฝันว่าพบแล้วผู้ชายยอดดีพาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้เดือนสี เอาเสียบหูไปปากไหลพอแล้วเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งท่า ตกใจตื่นมาเที่ยวนี้ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
เร็วเร็วหน่อยลูกพี่อมมันเป็นลายแล้ว
ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราต้องเข้าเฝ้าเด็ดพ่อเด็ดแม่ เดี๋ยวท่านรอนาน
รจนาจะเป็นลมนะคะ
พี่แอนจนปวดหลังหมดแล้วนะ
เพิ่งรู้จักรจนาคืนนี้
ถวายบังคมเด็จแม่
แต่ว่าต่างโกมเด็ดแม่
เด็จพ่อเพคะ
เอ๊ะอย่านั่งข้าวไปแกได้ตัวดำไปเรียกพี่ตีตะวัน
คิดถึงเด็จพ่อเด็จแม่เหลือเกินเพคะ
เด็ดพ่อ อย่าทุกนาแงงเหม็นช่อง
กินอะไรอะเด็จแม่
ว่าแล้วพี่อะการดูรักษาวันเนี่ยอยู่เลยแต่ไม่เหม็นหรอก
ทำท่าทำท่าทำท่าน้ำหอมอะไรยี่ห้ออะไรไหม น้ำหอมยี่ห้ออะไรนี่
มองเลยยะ
ลูกลูกไปนั่งเลยลูกกลับที่เถอะลูก
ขอพระทัยเพคะ
ลูกลูกรู้ใช่ไหมที่พ่อเรียกมาวันนี้มีเรื่องอะไร
รู้เพคะ
ลูกพ่ออยากให้ลูกๆมี <laughs> ผัวได้แล้วนะลูกนะ
วัว
เด็ดพ่อเพคะ เด็ดพ่อชอบหาลูกชอบหาคู่ให้ลูกทุกทีเลยอ่ะลูกไม่อยากมีคู่ลูกไม่เคยเจอผู้ชายไหนที่ลูกถูกใจเลยเพคะ
อายุปูน ลูกอายุปูนนี้แล้วนะ
25ต้องโต๊ดนะคะ25โต๊ดค่ะ
รู้เลยว่าที่ตรง
อ๋อเก่งคณิตศาสตร์มากเลยค่ะเนี่ย
โตด
พ่อมีวิธีที่จะหาคู่ให้ลูกทุกคนได้แล้วเดี๋ยวพ่อจะให้มหาดเล็กไปประกาศมหาดเล็ก
มาเล็กน้อย
มหาดเล็กอยู่ไหน ข้ามีงานให้เจ้า เจ้าจงไปเป่าประกาศบอกเจ้าชายทุกเมืองว่าลูกเราต้องการเลือกคู่ให้เจ้าชายทุกคนมาที่เมืองของเราไปเป่าประกาศได้เลย
ขอเสียงเท้าด้วยค่ะ
กระจงมองเจ้าข้าเอ้ยกระจงมองเจ้าข้าเอ้ยพระจงมองเจ้าข้าเอ้ย
เจ้าค่ะเฮ้ยเจ้าค่ะเฮ้ย มีข่าวดีจะมาบอกพระราชากับพระมเหสี
เดินเดิน
ให้พระธิดาทุกพระองค์นะคะเลือกคู่ในวันนี้
ไม่ได้ส่งวันที่
เจ้าชายเมืองไหนหรือว่า ชายท่านใดนะคะ สนใจมาเลือกคู่ให้มาเลือกภายในวันพรุ่งนี้
เราลงบ้านลาเราเจ้าใจว่าอย่าเจ๊อยู่
หลังจากมหาดเล็กประกาศนะคะ ก็ได้มีเจ้าชายตามเมืองหัวเมือง
เจ้าชายเจ้าชายมาเร็วเจ้าชาย
เจ้าชายข้างหลังก็ได้นะคะ
เจ้าชายเยี่ยมไหมเจ้าชายเยี่ยม
มาเลือกคู่นะคะที่มาจากหัว
ไว้เจ้าชาย
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูกลูกลูกนั่งก่อนลูกลูกลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ชายเมืองต่างๆ
เรามีเจ้าชายเมืองวิทยากรคนหนึ่งกัน
ใจเย็นนะลูก เจ้าชายขอเชิญเจ้าชายเลยครับ เจ้ามาจากเมืองไหน
มิงกะลาบา เรามาเป็นเจ้าชายมาจากเมืองพม่า
มิงกะลาบามาจากเมืองเบอร์มัน
안녕하세요 ข้าเป็นเจ้าชายมาจากประเทศเกาหลีใต้ South Korea
ท้าวซามุนอีจากคน ท้าวซามัน
อย่าอิจฉาครับอิจฉา
ไม่ได้ว่าแต่คนนั่นจริงแต่ได้ไป
ลูกเล็งคนไหนไว้ลูกเล็งคนไหนไว้จัดการเลยลูกเสี่ยงมาอะไรเลยลูก
เสี่ยงมาไอ้แม่แม่เอ้ย
เอาแต่พองามลูกเอาแต่พองาม
นายดูเด็กในอยู่แม่บอกว่ามาเด็ก
ยังเหลือแต่รจนานะคะที่ยังไม่ได้มีคู่ครองซึ่งคู่ครองที่มีอยู่ก็ไม่ตรงกับใจนาง
ใช่เพราะนาง52แล้ว
ในลูกไม่ถูกใจใครเลยลูก
เมื่อก่อนนางตั้งไว้20 ข้อ คุณสมบัติของผู้ชาย ตอนนี้เหลือข้อเดียวแล้วขอให้เป็นชายก็พอ
ท้าวสามัญจึงให้มหาเล็กออกไปประกาศอีกหนึ่งครั้ง
มหาเล็ก
พระจงมองเจ้าค่ะ
ในเมืองไม้หมดให้ลูกเราเลือกเดี๋ยวนี้
พระจงมองเจ้าค่ะเอ้ย
มหาเล็กก็ได้
ท้าวซามันอยากได้ลูกเคย
มหาเล็กก็ได้ไปเจอเจ้าเงาะ
ก็ผมนี่เลย
แล้วก็ได้ล่อเงาะเข้าไปในเมือง
ตึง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 จ้า เออ ฮะ ยา ต่อเดียวลูกต่อลูกถ้าได้เพชรยัดมาทางนี้มั้งนะ เฮ้ย พระพระ เอ๊ะเอานี่มาเจ๋งเลย เจ๋งล้อเลยเอ๊ะถอดได้วิทย์กันนึง
รจนาพอมองเห็นเงาะก็รู้สึกปิ๊งขึ้นมาทันที
ไอ้เหี้ยปิ๊ง
รจนาชอบของแปลกนะคะ
เอาข้าวมาเลย
เปิดจังหวะตะลุงหน่อยค่ะ
ตะลุงตะลุงตะลุง อะไรอะไรเอาเล็กเก้ครับรอบนี้จังหวะนี้รอบเป่าครับ เออ โคโค่แล้วโคโค่แล้ว โคโค่แล้ว โคโค่แล้วโคโค่แล้วซามันซามัน เอาแม่ได้นะเอา
นางรจนาจึงเสี่ยงมาลัยไปที่เงาะ
ยังไม่เสี่ยงค่ะ
ว้า เล่นานนานนิดเดียว
จะหมดเวลา
เผื่อตั้งงานที่โชคเลยดิ้นเคียงเลย
หล่อจัง อา มาแม่ นี่แฟนของใคร กันเลย ดูสนาก็พอ กอดได้ไหมยาคะ ส่งได้ไหมยาคะ ก็ดีไหมเรา อ่า รู้สึกถูกชะตาเหลือเกิน ไม่รู้เป็นยังไง ตั้งแต่เจอผู้ชายมา เรารู้สึกถูกตา ผู้ชายคนนี้เหลือเกิน เราต้องจองคนนี้แล้วล่ะ
นางรจนาก็มอง เห็นตัวตนที่แท้จริงของเจ้าเงาะก็คือลูกทองที่อยู่ในลูกเงาะนะคะ ก็เลยเลือกเงาะเป็นคู่ครอง ซึ่งท้าวสามัญโกรธมากที่ลูกเอาไปเลือกเอา ผู้ชายลูกชั่วตัวดำนะคะ ก็เลยได้ไล่รจนาแล้วก็เงาะออกจากเมืองค่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกกลับมาก่อน ที่ลูกจะเลือกคนแบบนี้จริงๆเหรอลูก เดี๋ยวรจนานี่เจ้าจะเลือกคนบ้าแบบนี้จริงๆเหรอดูสิ เจ้าดูสภาพมันเจ้าจะเลือกมันจริงๆเหรอ
เสด็จพ่อเสด็จพ่อมองให้ดีสิเพคะ มองให้ดีถึงเนื้อในสิเพคะ
ก็พ่อเห็นภายนอกก่อนนะลูก <laughs> แล้วเจ้าคิดจะอยู่กับมันจริงๆเหรอ
เพคะ
ถ้าเจ้าเลือกแล้วก็ ข้าจะไล่ <laughs>
มิ้นปากหลงเคยเลย
ถ้าเจ้าเลือกแล้วข้าจะไล่เจ้าสองคนไปอยู่กระท่อมปลายนาออกไปจากเมืองข้าเลย
เด็ดแม่ช่วยลูกด้วยเพคะเด็ดแม่ลูกไม่อยากไปเพคะ
ไม่ได้เมื่อลูกเราเลือกแล้วก็ต้องออกไปออกไปเลยทั้งคู่ไปเดี๋ยวนี้
ท้าวสามัญจึงไล่เงาะและนางรจนาไปอยู่กระท่อมปลายนา
ไม่อยากไปจากเด็ดพ่อเด็ดแม่เลยเพคะ
ไป
วรรณคดีเรื่องนี้นะคะให้ข้อคิดว่าเราจงอย่ามองคนที่ภายนอกนะคะ เพราะภายนอกที่เราเห็นอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้ค่ะ
เอ๊ ดีใจที่ได้ผัวว่าเสียใจที่ได้กายพี่
น้องรจนา เราไปอยู่กระท่อมปลายนากันเถอะ
เอ้ย ไอ้ นี่ กดนานนานนิดกดนานนานนิดเรื่องนี้ไปไหนก่อน